I wanna test the game อืมเกมอะไรเนี่ย นี่เป็นหนึ่งในเกมนะครับที่เราเด็กหน่อยในช่องคอมเมนต์ request ขอกันเข้ามาเยอะมากๆ จริงๆ เด็กน้อยพวกนี้เขาขอผมมานานแล้วแหละ แต่ผมนั้นทำหน้าที่เป็นยูทูบเบอร์ที่ดีให้กับน้องๆนะครับ คือเอ่อ don't care คือเกมนี้มันไม่ได้แบบดึงดูดผมมากพอให้ผมนั้นอยากจะกดเข้าไปเล่นไง จนผมนั้นได้อ่าน description ของเขา คนที่กด dislike เกมนี้ ก็คือเจ้า noob ตัวเหม็นที่ไม่สามารถเล่นเกมให้เก่งได้เออแกดูถูกฉันอย่างนั้นเหรอ อืมนี่ไงล่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไม่กูยังไม่ได้กดเล่น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับ ผมขอโปรโมทเกมให้กับอ่ารุ่นน้องของผมก่อน Magics Battlegrounds เกมนี้เป็นเกมฝีมือคนไทยนะครับ แนว Battlegrounds เกมสำหรับเด็กน้อยบ้า combo คือผมอยากจะบอกแบบนี้ เกมน้องเขาทำออกมาได้ดีมากๆ เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูท่า กดท่าหนึ่ง เป็นไง โอ้โห แอนิเมชันโคตรเท่ สุดเจ๋งสุดเท่นะครับ ผมบอกเลยว่า นี่เป็นหนึ่งเกมคุณภาพดีของคนไทย ผมอยากให้พวกคุณมาลองเล่นดูนะครับ เพราะว่าคนสร้างเกมนี้นั้นเขาใส่ใจในเกมมากๆ มีหลากหลายตัวละครให้เลือกเล่น ก็สำหรับใครคนไหนที่เอ่อเป็นเด็กน้อยบ้า combo นะครับ ลองมาเล่นเกมนี้ดูเผื่อคุณนั้นอาจจะชอบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอกดดูท่า grab ก่อนตะกี้กู grab ว่าวฮึบ <laughs> โอ้ my god โคตรเท่โคตรเบียวเลยว่ะ โอเค ลองมาเล่นดูลองมาเล่นดูกลับเข้าสู่เกมหลักของเรา เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เกมนี้เขาโหลดไวรัสใส่คอมกูคุณผู้ชม ตัวหนังสือเขียวๆขึ้นเต็มจอเลย แย่ละ Initializing state slash system แม่งเอ้ยเกมมีเพลงด้วย ปิดก็ปิดไม่ได้คุณผู้ชม ฮึบ obby what what โอเค กูรู้แล้วว่าทำไมคนถึงแบบกด dislike เกมนี้นะครับ มันเป็นเกมเกรียนๆสุดกวนส้นเตียนแน่ๆ เรากระโดดปกติไม่ได้ใช่ไหมกระโดด นั่นไงกูว่าละแป๊บนึงนะ เหมือนผมเห็นเขาแบบเล่นกระโดดด้านข้างเอาอะคุณผู้ชม นี่ไง โอ้โห อีกอันหนึ่งมันจะเกรียนเราไหมอะ เฮ้ เฮ้ เว้ยตะกี้กูพ้นแล้วไม่ใช่เหรอ แป๊บนึงเอาใหม่นะครับ ฮึบ เฮ้ย ตรงนี้มันผ่านยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเกมนี้มันกระโดดสองต่อได้ ทำไมไม่มีใครบอกผมวะ Look at that เฮ้ย แป๊บนึง ผมว่ามันแปลกๆ โอ้ย กูจะกดออกจากเกมแล้วนะ This game นะครับ kinda suck ค่อนข้างที่จะเอ่อกากเลยนะครับ มันเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเรากระโดดข้ามไปเลย หมายถึงข้ามมันนี้ไปเลยอะ ฮึบโอเค สุดยอดมากอะปืนใหญ่อะไรวะ Buster Cannon กูเกลียดเกมนี้ ชึบ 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 เป็นไง หนี หนีพี่มึงสิ คนอื่นเขาไปอยู่ตรงนู้นกันหมดแล้วอะ เขาไปได้ยังไงวะ เด็กน้อยพวกนี้ถือว่าเก่งอะนั่นน่ะ โอ้ my god กูกลายเป็นศพไปแล้ว มันจะพอเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเรานั้นแบบรอให้ปืนใหญ่มันยิงหนี แล้วกลับเข้ามาไม่ทันว่ะ มันไม่ทันอ่ะ เอาใหม่อีกทีหนึ่งนะ ปั๊ม เหลือแต่ซาก ผมว่าผมเข้าใจถูกแล้วเว้ย ปั๊ม แล้วกลับเข้ามา แค่นิดเดียวเท่านั้น โอ้โอเค มึงเอ้ย กว่าจะผ่านได้ เล่นล่อไปครึ่งคลิปแล้วมั้งแค่ด่านเดียวเนี่ยอะโด อันนี้มันต้องเกรียนกูอย่างแน่นอน เอ้าไม่เกรียนเหรอ What the hell ทำไมกูต้องมาเล่นเกมแบบนี้ด้วยวะ เออ ขอโทษนะครับ พี่มึงเถอะตะกี้กูไปยัง save แล้วทำไมมึงให้กูเกิดตรงนี้ ไม่เอาแล้วนะ เฮ้ย มันต้องมี save ดิคุณผู้ชม เนี่ย กด Z เหรอ อ๋อ มันต้องกด Z ด้วย บัดโถเอ้ย โอเค มันต้องกด Z แหม กูว่าแม่งเกิดใหม่เลย เอาละคราวนี้ผมจะผ่านยังไงวะเนี่ย ถ้าเกิดผมมาตรงนี้นะครับ ผมจะโดนขัง ฮึบ หรือว่าเดินเหยียบไปเลย เอาใหม่ ถ้ามันไม่ได้ เรามาตรงนี้ you must die แล้วกูก็โอ้เดี๋ยว หรือว่าบางทีเราอาจจะต้องอ้อมคุณผู้ชม เราต้องแบบ สามร้อยหกสิบ no scope ไปยังอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวลองดูนะ You must die yes easy game man Your last surprise Wow really My last surprise really <laughs> ตายเลยคุณเลิกเล่นใหม่อีกแล้ว You must die เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมันจะมีไอ้ Your last surprise โผล่มา ผมต้องทำยังไงดี นี่ไง Oh my god dude แล้วกูกด R ไม่ได้เลย กูต้องฟังเพลงนี้จนจบคุณผู้ชม โอ้ hi You must die เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันมีแพลตฟอร์มอยู่ตรงเนี้ย ฮึบ ตรงนี้นิดผมต้องระวังนิดหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย มันต้องแบบหลบได้อะ โอ้ no โซวาดกลัวโอ้ no no มันมีการเด้งมาอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้ jeez dude jeez โอเคผมเจอ save แล้วคุณผู้ชมครับ กูเจอ last surprise ไปประมาณไม่ต่ำกว่าสิบรอบอะกูพูดเลย Blocking use your weapon to defeat enemies เฮ้ยเดี๋ยวกูมีปืนด้วยเหรอวะ เฮ้ยเลเวลหนึ่งแป๊บนึงนะผมเปลี่ยนปืนยังไงโอ้ โอเค ฉันมีปืน หยุดอย่าเข้าใกล้เจ้าตัวบล็อกแกไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอดโอ้โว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 ้แป๊บนึงคุณผู้ชมมันยิงโดนยากมากเลยอะ หรือว่าผมไม่จำเป็นที่จะต้องยิงโดนมันก็ได้วะงั้นกูหนีไปดีกว่า โอเคทำไมผมไม่ค่อยเห็นคนอื่นเขายิงเลยวะหรือว่าเขายิงกันอยู่ผมว่ามันเสียเวลา เรากระโดดข้ามแบบนี้ไปเลยได้ไหมฮึบโอ้ jeez dude มันกระโดดข้ามไปได้ เพียงแค่มันจะแบบรู้สึกเอ็นน้อยนิดน้อยนะครับคุณผู้ชมเอาละเอาละ เดี๋ยวผมล่อมันก่อนวันนี้เรา ฮึบ ฮึบ เกมนี้มันไม่มี shift lock ให้กับผมอะ ผมกะลำบากมากเลยนะครับบางทีผมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวเหลี่ยมไหมไม่รู้มันจะช่วยหรือเปล่า แต่พอตัวเหลี่ยมแล้วมันดูง่าย <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่อีกรอบเพียง skill เดินจัมป์เดินกูจะกดออกจากเกมนี้ Dude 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 สองช่อง สองช่อง เทคนิคต่อไปเทคนิคตีนเล็ก คุณผู้ชมดู ดูกางเกงขาเดฟที่ผมใส่ โอเคส่วนตรงนี้เราจะพยายามยืนให้มันอยู่ตรงกลางบล็อกให้ได้เหมือนกันตรงกลาง ตรงกลางสิเจ๊หนุ่มน้อย โอ้ ผ่านยังวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห what the hell is that กูใช้เวลาทั้งชีวิตกว่ากูจะมาถึงตรงนี้ได้มึงทำลายความฝัน ที่กูนั้นสร้างขึ้นมาโอ้ no โอ้โอ้ มันคืออะไรอ่ะ เราไปได้ยัง มันกดส้นตีนชิบหายเอ้ย ไปได้ยังวะ กูว่าไปได้ละ กูเกลียดเกมนี้เข้าขั้นสูงสุด จงรับ Big Fat Dislike จากใจฉันไป กูขอร้องเลยนะ กูขอร้องเลย ผมต้องรอกี่รอบเนี่ย ผู้ชมมันกวนส้นตีนน่ะอืมสอง ต้องนับไหมสาม สี่ ไปได้ยัง ห้ากูไปละ ไปละโอ้โหโห ผ่านแล้ว รู้ไหมนั่นคือเวลาทั้งชีวิตของกูเลยคุณผู้ชมผมใช้เวลาทั้งชีวิตกว่ากูจะผ่านตรงนั้นมาได้ว้าว shop อย่างนั้นเหรอ กูเล่นมาตั้งนานกูเพิ่งเจอ shop guys กดนั่งโอเคผมอยากรู้ว่าเกมนี้นั้นผมสามารถเติมได้หรือเปล่านะครับ โอ้พระเจ้า This is Skibidi Bomb Bomb yes yes เอาละ left ship ยินดีต้อนรับสู่ shop ของฉันเองออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้นะถ้าเกิดนายจะไม่ซื้อหาอะไรผมจะซื้อ ห้ามบ่น blah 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 อืมซื้ออะไรดีเอ่ยซื้ออัปเกรดดีไหมไม่เอาไม่อัปเกรดคุณผู้ชมครับคนอย่างผมเว้ยต้องซื้อของดีเท่านั้น out of stock ทุกอย่างเลยมีแค่อย่างเดียวคือเอ่อ ผลไม้แสนอร่อยที่ผมนั้นสามารถซื้อได้ กูจะฆ่ามึงเดี๋ยวเอาใหม่อีกทีนึงนี่มันไม่มีอะไรขายแล้วเหรอที่มันแบบดีกว่าที่ผมเติมได้ไหม กูยอมเติมเลยนะผมอัปเกรดปืนพกของผมก็ไม่ได้มันใช้เจ็ดร้อยโซอ่ะคุณผู้ชม problem solving การแก้ปัญหาให้เรากดปุ่มอย่างนั้นเหรอ Push the goddamn button โอเคกดปุ่ม แล้วไงต่อ กดปุ่มเอ้ยตรงนั้นมีคน หยุดเดี๋ยวนี้แก แป๊บหนึ่งกูจะยิงมึงยังไงวะเนี่ย ผมจะยิงเขายังไงเนี่ยหันหน้า ไปยังทิศทาง กูเพลียเฮ้ยเดี๋ยวเกมนี้มันสามารถชาร์จได้ยิง ไม่ได้ตามล่าเหรอ โอเคผมไม่รู้แหละว่ามันดีหรือมันไม่ดีแต่ว่าปืนผมนั้นชาร์จได้เดี๋ยวมึงเจอกู ฮึบยิง ยิง ยิง โอ้ jeez dude โอเคเจ้าหมอนั่นตายแล้วคุณผู้ชมคราวนี้ผมว่าท่าทางน่าจะง่ายกว่าเดิมละ โอเค แป๊บหนึ่งนะ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ โอ้ what มันจะไปไหนอะ กระโดดมาตรงนี้ได้ไหมเฮ้ยมึงไปไหนเนี่ยมารับกูก่อน เออ ผมควรกระโดดไปตรงนี้ไหม แล้วมันจะย้อนกลับมาเปล่าวะ แป๊บนึงยิงกดปุ่มได้ไหมเอ่ย เออโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวผมต้องรอมันกลับมาแล้วคุณผู้ชมครับ รอให้มันย้อนกลับมาแล้วมันพาไปไหน <laughs> ดูดิมันแม่งพาไปไหนวะนั่นน่ะอ้าวแล้วท่านนั้นหายไปแล้ว อย่าบอกว่ากูต้องเริ่มใหม่ มา กูไม่เล่นแล้วได้ไหม Oh my gosh dude my gosh เอาละคราวนี้ผมงงแล้ว ผมควรที่จะไปกดปุ่ม กูถามจริง กูนั้นได้อะไรจากเกมนี้บ้างคุณผู้ชมครับ ฝึกสมาธิเหรอวะ แล้วกูทำอะไรของกูวะเนี่ย ฝึกอารมณ์ไม่ให้เครียดแค้นแล้วก็เล่นของใส่เจ้าของแมปถ้าผมตายอีกรอบหนึ่งผมพอ คุณผู้ชมครับผมพูดจริงไม่มึงหลอกกูไม่ได้แล้วคราวนี้ผมเตรียมปืนพกก่อนคุณผู้ชมเห็นในตัวนิ่งๆหน่องๆพวกนี้เต็มไปหมดไหมผมว่าผมจะต้องไล่ยิงไอ้พวกนี้ให้มันตายโหงให้หมดก่อนวะ คุณผู้ชมดูดิ ถ้าเกิดตายทีหนึ่งผมคิดว่าน่าจะโมโหมากๆเลยแต่ว่ามันมี save ไงคุณผู้ชม คุณผู้ชมนึกออกไหม เฮ้ย กูเกือบตายห่าเฮ้ย What the Oh my gosh โอโอเคกูไม่เล่นละ คนที่กด dislike เท่ากับเจ้านุบตัวเหม็นวูแคนกิดกูด Well really really ก็อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมประโยชน์เดียวที่ผมได้จากการเล่นเกมนี้คือเอ่อการฝึกความอดทนนะครับแล้วกูฝึกไปทำไม